มานะครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ประเทศต่างประเทศนะครับพี่น้องมาทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องวันนี้ก็มีเนี่ยพี่น้องให้พี่น้องดูอะไร เดี๋ยวนะคะ นี่นะพี่น้องอันนี้ก็คือแกง แกงนี้แหละพี่น้องซื้อเข้ามานะคะพี่น้องแกง แกงไม่ใช่แกงกระดูกหมูคือแกงเล้งหมูนะพี่น้องเอาเล้งเขาเอาเล้งมันมา เป็นแกงแกงแกงขาหมูขากินี่แหละพี่น้องนี่ขากิ ตรงขากิมันนะพี่น้องเนี่ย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 นี่ มันเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ แล้วก็มีผักกาดดอง แกงส้มนะคะพี่น้องแกงส้มทอดมะขามอ่อนนะคะพี่น้องนี่ปลา หรือปลาอะไรไม่รู้พี่น้องนี่ อ๋อปลากระบอกพี่น้องปลากระบอกปลากระบอกทะเลนะคะพี่น้องนี่ คือปลากระบอกทะเลครับพี่น้อง ปลายอดมะขามอ่อนครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศทานข้าวด้วยกันนะคะพี่น้องเดี๋ยวชิมดูก่อนนะพี่น้องว่าอร่อยไหม อือหือ ยังส้มๆจริงนะยอดมะขามยอดเอมะขามพี่น้องนี่ มันเปรี้ยวเลยนะพี่น้องเราต้องกินน้ำมัน อันนี้คือเนื้อปลาพี่น้องตักออกมาเลย น้ำมันเปรี้ยวมากเลยนะ <laughs> แกงแกงส้มยอด ยอดมะขามพี่น้อง อืม เปรี้ยวมากพี่น้อง ใส่ขมิ้นเลยพี่น้องเขาต้องเค็มเลย ไม่เอาน้ำมันนะพี่น้อง แต่เอาเนื้อปลาปลามาอร่อย อืม กินปลามันเฉย น้ำกินไม่ได้พี่น้องน้ำมันเค็มเค็มทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวเลย น้ำมันจะกินพี่น้องทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวเลย ถ้าไม่ใส่เปรี้ยวนะพี่น้องเนาะ เปรี้ยวพี่น้อง อยากได้ซดน้ำมันนะ แต่อยากกินปลาพี่น้อง เขาใส่ขมิ้นด้วยนะพี่น้อง ทำไมเนื้อมันเหลืองๆนี่ ทานกับข้าวไรเบอรี่พี่น้องเอ้ย เปรี้ยวเปรี้ยวพี่น้อง เปรี้ยวหลายเปรี้ยวหลายกินแต่เนื้อปลาแล้วกัน อยากกินยอดมะขามพี่น้องแต่มันเปรี้ยว ยอดมะขาม ต้องเอาน้ำมันนะ สะบัดสะบัดน้ำมันก่อน <laughs> บัดน้ำมันออกพี่น้อง ยอดมะขามไหม ถ้ากระบอกทะเลอร่อยนะพี่น้อง กินให้หมดเลย อันนี้หัวมัน แค่แค่ไปพี่น้อง เปรี้ยวหลายพี่น้อง แค่หัวปลาพี่น้องคุณนะ ยอดเลยพี่น้อง เนื้อปลาตรงนี้พี่น้องตรงแก้มมันนะ เอาหน่อยนึง อืม อันนี้พอแล้วพี่น้องเปรี้ยว ขอใส่เยอะเกินนะพี่น้องเนาะ จริงๆน้ำมันอร่อยแต่มันเปรี้ยวมากเลย ทานไปก็บ่นไปนะพี่น้องเนาะ <laughs> จริงเลยพี่น้อง ต้องจับหรอก ล้างมือ เจนนี่ไว้เออจืดเลยชั่วนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ออกมาทางนี้เลยพี่น้องเอาปลามาทางนี้ เค็มเค็มพี่น้อง เดี๋ยวลองชิมดูปลานี่สิเป็นยังไง อันนี้ปลาทอดนะพี่น้อง อืม ขอโทษภัยน้องชายมือเลยพี่น้อง อืม ปลาทอดอร่อยนะพี่น้อง อ่ะกินต้มขาหมูพี่น้องอ่ะจืดๆเนาะขากิ นี่ แล้วภัยเขาใช้มือเด้อพี่น้องเด้อนี่ ทำเป็นเป็นต้มไก่ผักกาดดองขากิ อืม ชิ้นใหญ่เลยพี่น้อง มันมาแล้วก็ออกนะพี่น้องตรงนี้ ใช้มือนะคะพี่น้องอืม อืม มาหยิบเลยพี่น้อง นี่เรียกว่าต้มขากิ อืม อืม เนี่ยพี่น้อง ต้มคากิเขาอร่อยนะพี่น้องมันจืดๆชอบกินแบบจืดอร่อยพี่น้อง แต่อันนี้มันอันเนี้ยแปลงเนี่ยโห เปรี้ยวมากนะพี่น้อง อยากกินเนื้อปลาเฉยๆพี่น้อง กินเล่นให้หมดเลยพี่น้อง